สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับผม FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ มีข่าวสารมาบอกกล่าวกัน บ่แม่นมาเล่าแบบพิธีรีตองเนาะ มาบอกกล่าวครับ พี่น้อง คือผลงานเพลงบอสโจนะครับพี่น้อง พี่น้องเตรียมไว้เลยนะครับ ผลงานเพลงบอสโจ หลายคนหลายท่านถ้าได้ติดตามเฟซส่วนตัวเล่านะฮะก็สิฮู้ ขออนุญาตดัง ดังนำก้นลูกดอก <laughs> ดังนำก้นลูกสาวนะครับ คือให้น้องอุ๋งอิ๋งปล่อยเพลงก่อน เพลงพ่อโจจั่งสิตามมานะครับ เพลงพ่อโจจั่งสิตามมา เพลงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ที่สิปล่อยเนี่ยต่อเนี่ยก็คือเป็นเพลงของ เอ้ย เป็นเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย กลอนลำเต้ยม่วนๆ นี่เป็นกลอนลำแรกของน้องอุ๋งอิ๋งในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็สิมีซิงเกิล แต่ว่ายังไม่ใช่กลอนลำนะครับ ยังไม่ใช่กลอนลำนะครับพี่น้อง เราที่นี่ ผลงานเพลงนี้แหละนะครับ ผมเราบอกว่า <laughs> ผมอ่านในเราว่า ให้ลูกสาวดังก่อนมัน พ่อจั่งสิดังนำก้นดอกพะนะ พี่น้อง ชื่อเพลงเด้อครับเด้อ ยืนหนึ่งแม่นเขาครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ผมขอทำนายไว้ว่า บู๊ยนะครับ ผมขอบอกไว้ว่าคือกันว่าสิแม่นความผมบ่นะ จะเป็นเหมือนที่ผมคิดไว้หรือพูดไว้หรือไม่ ผมว่าเพลงนี้นะครับ จะเป็นกระแสใน TikTok อย่างล้นหลาม ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย สุดยอด ผมบอกได้สุดยอด ก่อนหน้านี้ที่เป็นสุดยอดของเรานั่นก็คือ อันอิหยังก็เฮ้อ โอ้ย ปวดหัวผมก็ได้นะครับ จบแบบเท่ๆ เพลงนี้ เป็นสไตล์เนี่ยผมคิดว่านะผมเดานะครับ ฟังจากชื่อเพลงนะครับได้ยินจากชื่อเพลงเนี่ยยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายหน้าสิผู้สาวอ่ะ ไปมักผู้บ่าวอีกคนนึง ให้คะแนนผู้บ่าวอีกคนนึงอะนะเราจะคล้องกับยืนเมาจังสินะ ถ้าเบิ้ง ผมว่าผมมั่นใจอะผมมั่นใจว่าเพลงนี้ดัง ผมมั่นใจอีหลี ผมฮู้กันแล้วกัน ผมมั่นใจพี่น้องสิเชื่อผมบ่จัก ถ้าเบิ่งกันแล้วกันแต่ก่อนที่จะไปเบิ่งไปฟังนั่น เฮามาจัดเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับให้มันบึ้ม ให้คนทั้งโลกได้รู้เลยครับว่า พลัง ความฮักความแพงของ FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักแพงกันปานใดครับ ผู้ใดบ่มัก ให้ข้าเจ้าเบิ่งเลยว่าป๊าด เหนียวแน่นอีหลีเนาะ FC ฮักแพงอีหลีเนาะ FC นี่นะครับจะเห็นในจุดนี้ ผมสิอ่านให้ฟังครับไทม์ไลน์เพิ่นมื้อนี้เนาะ บอสโจไหม เพิ่นสิไปขึ้น เราสิขึ้นเครื่องไปโปรเจกต์ไง นะครับแล้วผมบ่เสริมขออนุญาตบ่เสริม น่าสิเว้าคลิปแยกกับบ้าเดี๋ยวเราสิลงคลิปอีหลาแล้ว มื้อนี้นะครับ โปรเจกต์ใหญ่นี่พี่น้อง ผมว่าระดับประเทศ ที่เราสิไปคุยมื้อนี้นะ ระดับประเทศ ระดับประเทศครับ ซอนุชกับมาถาแล้วทางกทม. พี่มาเดียวกับบอโจกะนำมา ไม่ธรรมดา บ่ธรรมดา บอกเลย สำหรับโปรเจกต์เตรียมไปเลยครับ เตรียมตาปูดตาโปดผมก็ปวดตาแล้ว นะครับได้หยอดตา เราโพสเกี่ยวกับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขาพวน ยืนเมาแม่นอ้ายพวนโพสแรกทังขึ้นมาอีกเพลงใหม่ผมสิมาถึง <coughs> ขออนุญาต <coughs> อุ้ยไอแน่แสดงว่ามาแท้วะพี่น้อง เพลงใหม่ผมสิมาถึงนี้ผมขออนุญาตดังอีกเด้อครับ คงบ่ว่ากันเนาะขออนุญาตแล้วเด้อ บ่ว่ากันเนาะครับอี ขออนุญาตดังเด้ ขออนุญาตดัง ต่อมาอีกให้ลูกสาวดังก่อน พอสิดังนำก้นดอก ผวนเพลงใดมุเจ้าว่า ผมว่ามาแน่ครับ ผมว่ามาแน่ เพลงเนี้ย ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย โอ้ย เป็นตากระแทกใจผู้แบบอกหักเนาะ แบบผู้สาวไปเลือกผู้ใหม่เห็นไหม โอ้ย สไตล์บอสโจแบบยามร้องเพลงไปเนี่ย เอ้า ฮ้องแฮงนะ คือจั่งแบบจบแบบเท่ๆ ฮ้องแฮงไหม ฮ้องแฮงอยู่หน้าเวทีไหม แบบสะใจเห็นไหม มันจะเป็นแบบนั้นล่ะ ฮ้องหลายบ่ได้ เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าเคลมไป นั่นแหละครับพี่น้อง เป็นอัปเดตข่าวสารเรื่องราวที่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ถ้าลุ้น ถ้าเชียร์ เชียร์ไปเป็นทีละสเต็ป แล้วตอนนี้เพลงพระเอกวัดนะครับ ก็ยังปล่อยอยู่นะครับ ยังปล่อยอยู่ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด กลั้นน้ำตาออกมาเต้ย วันที่ 29 อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็สิไปใส่เสียงครับ วันที่ 29 เนี่ย ใส่เสียงเอิ้นฮักนางเอกน้อย พี่น้องใจจดใจจ่อบัดนี้ คือกันกับน้ำอยู่ในแท็งใหญ่ๆ เปิดก๊อกออกมาทีเดียว มื้อปล่อยเพลงนั่นล่ะครับ นั่นล่ะมื้อมันสิแสดงพลัง FC เฮานะครับ ให้เพิ่นได้ฮู้ว่า ว้าว FC เหนียวแน่น ไม่มีอะไรที่ไม่ดีแบบมาทำร้ายได้นะครับ มื้อนี้นะครับ วันที่ 27 สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอตาลสุม พี่น้อง ทางอำเภอตาลสุมบอกไปเลยแหละ อำเภอตาลสุม ฮู้อยู่แล้วล่ะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นงานแรกของฤดูกาลนี้ของจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้หรือบ่ใกล้ก็ซ่าง คันอยากไปก็คือไป คันผมอยู่เนี่ยผมก็ไปคือกันล่ะ ลองเบิ่งนะครับ <coughs> แล้วก็กลุ่มปิดเริ่มวันที่ 31 บอสโจระวังเบื้องต้นจังซี่นะครับ เพราะว่า 31 นี่อยู่โคราช แล้วก็ 1 2 มากทม. ครับ 1 2 วันที่ 1 วันที่ 2 นี่ก็จะแฟบมากทม. อีก ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นงานป๋าช่วยนะครับ ถ้าจำผิดก็ขอโทษขออภัยครับ นี่พี่น้องทาง กทม. ถ้าต้อนรับกันอีกคือเก่า ถ้าจวดกันอีกคือเก่าครับ ไปพ้อกัน โอเคเพื่อน สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับ อยากเว้าเรื่องดราม่ากันบ่ <laughs> อยากฟังบ่ ผมก็สูนกันเด้ เอ้า ผมสิไกลเลยว่า ผมสูนเรื่องหยัง <coughs> ให้เข้าไปเบิ่งคลิปของผมนี่แหละ ทางช่องทีมงานขอบตาดำนี่แหละครับ คลิปที่ผมลงเมื่อวาน ชื่อคลิปว่าขอพูดบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสี่ยนนท์ยังทนไม่ไหวต้องพูดคำนี้ ผมลงไว้เมื่อวานนี้ พี่น้องเข้าไปอ่านคอมเมนต์ สิมีคอมเมนต์หนึ่งดอก บ่คือหมู่ครับ ไปอ่านเบิ่งนะครับ ผมเห็นผมก็สูน แต่ว่าก็ซ่างเพิ่นดอกว่า มีแค่คนเดียว พยายามจะไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์คนอื่นนะครับ คือตัวเองไม่ชอบอะ ตัวเองไม่เห็นด้วย แต่พยายามจะไปคอมเมนต์ยัดคนอื่น เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ ก๊อปคอมเมนต์เจ้าของแล้วเอาไปวางคนอื่น เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ พี่น้องไปอ่านเบิ่ง สำหรับคลิปนี้กะตามนั้นแหละครับ วางใกล้ให้ดี วางเวลาให้ดี เตรียมร่างกาย เตรียมจิตใจ สำหรับผลงานเพลงต่อๆ กัน โชคดีมีชัยพี่น้อง พบพ้อกันในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ